คนไม่ดีคนนี้มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า หัวใจ
นังสารแล้ว
ลาบกัดแล้วยังหน้าด้านแย่งผู้ชายของคนอื่น
ปล่อยฉันนะ
ตบมันให้ตาย ตบมัน
ด้วยหยุดนะ ช่วยด้วย
พิน
คุณกิต
ทำไมคุณต้องลงไม้ลงมือกันด้วยเนี่ย
คุณเกดกำลังเข้าใจผิดนะคะ พวกมันต่างหากที่เป็นคนเริ่มก่อน
อ้าว เมื่อกี้ก็บอกว่าสีแต่คราวนี้เป็นสายพิน เอายังไงกันแน่
ก็มันสองคนรวมหัวกันนี่คะ
พินไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
ไม่ต้องมาตอแหล
แล้วที่พวกคุณไปรุมทำร้ายพินเมื่อวันก่อนล่ะ
นี่แกไปฟ้องอะไรคุณเกดฮะ
พินเปล่าฟ้องนะคะ
ผมเป็นคนขอให้พินเขาเล่าเอง หรือคุณจะปฏิเสธว่ามันไม่จริง
เจ๊ว่าใจเย็นๆนะคะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าค่ะน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
เข้าใจผิด แต่ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายคนอื่นนะครับ
เจ๊รู้ค่ะแต่ว่าที่นี่มีกฎ ห้ามแย่งแขกกันใครล้ำเส้นก็จะวุ่นวายอย่างนี้แหละค่ะ
แต่ผมเลือกด้วยความสมัครใจ ไม่ได้ถูกใครบังคับ หรือว่าที่นี่จะมีกฎห้ามเลือกเด็กเอง
มันไม่มีกฎที่ว่าหรอกครับคุณกิต
งั้นแสดงว่าสิทธิ์เป็นของผม ผมเลือกที่จะไปกับใครก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมเลือกพิน เลือกพินคนเดียว เพราะผมไม่ชอบพวกก้าวร้าวรุนแรง พูดจาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไปพิน เดี๋ยวผมพาคุณไปส่งที่บ้าน
ชัดแล้วนะทุกคน มันจะได้จบๆกันสักที คุณกิตครับ ผมขออนุญาตขอตัวครับ
ครับ
โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
สงสัยจะเจ็บขาที่ล้มเมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยนะ เตรียมรถ
ได้เลยครับเพื่อน
ช่วยพินด้วยค่ะ
ดูมันทำสิ
เออนะ แล้วจะดิ้นไปทำไมยิ่งดิ้นยิ่งเข้าทางพวกมัน
คอยดูนะ ฉันจะไม่มีทางให้เรื่องนี้จบง่ายๆแน่
พินต้องขอโทษนะคะที่ทำให้คุณกับเพื่อนหมดสนุกเพราะพินน่ะ
มันไม่ใช่ความผิดของคุณครับพิน
แต่พินก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหมดสนุกนี่คะ
ผมบอกแล้วไง สาเหตุเกิดจากผม ผมคงจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
คุณกฤษใจดีจังเลยนะคะ พินไม่มีอะไรจะตอบแทนคุณ นอกจาก
แม่พร แม่จะหายไปไหนอะ
คุณพยาบาลคะ ค่ะ คนไข้เตียงนี้ไปไหนเหรอคะ
เมื่อเช้าคนไข้มีอาการช็อก สาเหตุจากลิ่มเลือดอุดตัน ก็เลยทำให้หมดสติไป
แล้วเมื่อไหร่แม่ฉันจะฟื้นคะคุณหมอ
หมอตอบไม่ได้ครับ อาจจะฟื้นขึ้นมา หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดชีวิต
แต่เมื่อวานแม่หนูยังดีๆอยู่เลยนะคะ
มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ หมอพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวหมอขอตัวก่อนนะครับ
ไปพรไปพร ใจดีๆไว้ก่อนนะ
เย็บเป็น10 เข็มนะพี่พีท
เด็กอิละม่อมมันกล้าทำขนาดนี้เลยเชียวเหรอ
ทำแบบเนี้ยมันเยี่ยวรถใส่หน้ากันชัดๆแม่ต้องจัดการให้พวกฉันด้วย
พวกมันคงลำพองใจที่เคยชนะพี่มาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งเนี้ยเด็กของมันก็คงชนะพวกเราได้อีก
มึงพูดมาสิเพื่อน ให้ชนะอะไรกู
เปล่าจ้ะ
ถ้ามึงหมายถึงท่านไกรวิทย์แล้วก็ กูไม่เคยแพ้มัน ถ้ามึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีก จำไว้นะ มึงจะไม่มีลิ้นเอาไว้ให้พูด
จ้าจ้าจ้า
อีละม่อม
แน่ใจนะแม่พริ้งว่าเป็นฝีมือคนของเราจริงๆ
สายพินน่ะไม่เกี่ยวหรอกแต่ที่แน่ๆเนี่ยฝีมือนางสีชัวร์
แต่เท่าที่ฉันรู้จัก สีไม่ใช่คนแบบนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ทำอะไรไม่ค่อยคิด แต่ก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา รู้สึกยังไงก็แสดงออกไปอย่างนั้น แล้วก็ไม่ใช่คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าอยากที่จะลอบกัดใคร
ก็เพราะว่าเจ้าอารมณ์นี่แหละค่ะทำอะไรไม่ค่อยคิดนี่แหละปัญหา ฉันน่ะเตือนแม่แล้วว่าอย่ารับมันเข้ามาแม่ก็ไม่เชื่อแล้วไงล่ะคะ ทำไมปามันซะบ้างเนี่ยนะต่อไปนะไม่มีใครเอามันอยู่หรอก
ฉันมอบหมายงานนี้ให้แม่พริ้งดูแล ทีนี้เนี่ยก็แล้วแต่แม่พริ้งจะจัดการแล้วกันนะ
แม่ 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 เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
พิษ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่รู้ว่าสันดานลักกินขโมยกินยังจะเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ก็น่าจะเยี่ยวรถไว้นะจะได้รู้ว่ามีเจ้าของ
หุบปากอีพิง
มีคนอยู่สองประเภทที่ชอบพูดถึงแต่เรื่องเก่าๆ หนึ่ง พวกขี้แพ้ สอง คนแก่ ไม่รู้ว่าหล่อนเนี่ยจัดอยู่ในประเภทไหน หรือว่าทั้งสองอย่าง
ก็อย่างที่โบราณเขาว่าไว้อะนะ สันดอนน่ะขุดได้ แต่สันดานน่ะขุดยาก
งั้นก็ช่วยตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองหน่อยไหม ว่ามันไม่ต่างกันเลย
อิละม่อม
อีพิษ จะเอายังไงก็ว่ามา ก่อนที่ฉันจะให้เด็กของฉันเฉดหัวแกออกไปจากบ้าน
ถ้าเด็กของแกไม่มาก่อเรื่องไว้ล่ะก็ ฉันไม่มาเหยียบบ้านนี้มันเป็นเสนียดอย่างนั้นหรอก
ถ้ารู้ว่าเป็นเสนียดแล้วจะมาเหยียบทำไมล่ะ หรือว่า ชอบเล่นกับของสกปรก
ปากดีเหมือนแต่ก่อนเลยนะแก
ถ้ามีดีแค่ที่ปาก คงจะเอาชนะหล่อนไม่ได้หรอก จริงไหม
เด็กของหล่อน มาแกล้งเด็กของฉันจนปากฉีกเย็บไป10 เข็ม หล่อนจะจัดการกับเด็กของหล่อนยังไงฮะ
เรื่องของเด็กก็ให้เด็กมันจัดการกันเอง อย่าให้มันมาถอนงอกทีหลัง
ได้ ได้ ถ้าหล่อนไม่จัดการกับเด็กของหล่อนเอง อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน แกรู้ใช่ไหม ว่าต้องจัดการยังไงต่อ ไป พวกเรา กลับ
เดี๋ยว ขอโทษแม่พิษเดี๋ยวนี้
คนไม่ดีคนนี
ถ้าแม่คิดว่าฉันผิด
้ มีสิทธิ์รักเธอหรือเปล่า
ก็ได้
หัวใจปืนข่าวได้โอกาสจากเธอ
สิมันมากไปแล้วนะมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ชีวิต วันนี้ ต้องการมีคนสุดท้าย